สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะน้องน้ำก็พาชม Nissan Almera นะคะ รุ่น หนึ่งจุดสอง E SportTech คันนี้เลยค่ะ อ้าว อยู่ด้านท้ายแล้วเราก็มาเปิดท้ายโชว์กันหน่อยนะคะสำหรับคันนี้สามารถเปิดกับกุญแจรีโมทได้เลยนะคะ อ่ะเรียบร้อย อ่ะไปค่ะ ชมบั้นท้ายกันต่อเลยนะคะสำหรับนะคะ Nissan Almera คันนี้นะคะน้องน้ำจะบอกว่านะคะได้มาครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตรอบคันนะคะสปอยเลอร์นะคะ หรือแม้กระทั่งนะคะในส่วนของล้อแม็กนะคะ เดี๋ยวพาไปชมล้อแม็กนะคะ แต่ตอนนี้เราชมด้านท้ายก่อนนะคะ นี่มีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้เรียบร้อยนะคะ ไฟทงไฟท้ายคิ้วคาดท้ายนะคะ เรียกว่าสวยงามลงตัวเลยทีเดียวนะคะอเมร่านะคะ ตัวอักษรเขายังอยู่ครบนะคะนิสสันนะคะ รุ่น Sportech นั่นเองนะคะอ่ะเราไปต่อกัน ในส่วนของห้อง เก็บอุปกรณ์เก็บสัมภาระนะคะ เพราะว่าเราเปิดรอไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะห้องเก็บสัมภาระต่างๆนะคะ ก็กว้างขวางสามารถจุของได้พอสมควรเลยทีเดียวค่ะ แล้วด้านล่างนะคะ ก็จะมีล้ออะไหล่นะคะ แล้วก็อุปกรณ์ฉุกเฉินแม่ลงแม่แรงต่างๆ มีให้ครบนะคะ รอยทรงรอยซีลนะคะ เดิมๆนะคะ แล้วก็น็อตทุกจุดนะคะ ตรงฝาท้ายนะคะ ก็เดิมๆแน่นอนนะคะ ไม่มีรอยล้วงแงะนะคะ ขันนะคะ แต่อย่างใดนะคะ ฝาท้ายเดิมๆนะคะ รถรับประกันเลยนะคะ ไม่ได้ติดแก๊สมาแน่นอนนะคะ รถทุกคันที่เราเอาเข้ามานะคะอ่ะ ไปต่อ เมื่อกี้พูดถึงล้อไว้นะคะ นี่ค่ะ ในส่วนของล้อแม็กนะคะ ก็ได้มาพร้อมกับล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานเลยทีเดียวนะคะ ขอบ สิบห้า นั่นเองนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ บอกเลยว่าใครได้คันนี้ไปนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆ สเกิร์ตรอบคันนะคะ อุปกรณ์ตกแต่งมีมาให้ครบ มือจับเบ้ามือจับโครเมียมของอเมร่าของนิสสันเรียบร้อยนะคะ คิ้วเคิร์ลมีมาให้ครบนะคะ แล้วก็สีดำนะคะ สวยนะคะ หล่อเข้มเลยทีเดียว อันนี้ร่องรอยฝุ่นนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ถ้าถามว่ามีรอยขีดข่วนบ้างไหมนะคะ คันนี้ไม่มีเลยนะคะ นี่ค่ะน้ำนึกว่ามินิคูเปอร์นะคะ ไม่ใช่นะคะ อุปกรณ์ตกแต่งของนิสสันเขาอามายนโฉมด้านหน้ากันบ้างนะคะ ดูด้านหลังแล้วเราก็มาต่อกันที่ด้านหน้านะคะ วันนี้เราเริ่มต้นที่ด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ เต็มเต็มคันของเขานะคะ ทรงอเมร่านะคะ ก็จะเป็นอีโคคาร์นะคะ ทรงซิตี้คาร์ก็คือสี่ประตูนั่นเองนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ไฟหน้ากระจังหน้านะคะอ่ะไฟตกแต่งนะคะ เปิดมาให้ชมเลยนะคะ โอ้โห สวยมากนะคะ เข้ากับตัวรถสีดำนะคะ ดูดีลงตัวมากๆเลยนะคะ สำหรับคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะคะ จด สิบเก้า นั่นเองนะคะ บอกเลยว่า ราคานะคะ ลูกค้าต้องเป็นเจ้าของแน่นอนนะคะ เดี๋ยวน้ำพาไปชมภายในก่อนดีกว่า เดี๋ยวค่อยมาบอกราคากันค่ะ นี่มาต่อกันที่ภายในนะคะ เปิดเข้ามาปุ๊บนะคะ อุปกรณ์ตกแต่งนะคะก็ยังไม่หมดนะคะ มีในส่วนของกันลงกันรอยมาให้เรียบร้อยนะคะ เรียกว่ามีมาให้ครบจริงๆนะคะ ในส่วนของเจ้าเมล่าคันนี้นะคะอ่ะน้องน้ำให้ดูข้างๆสักนิดหนึ่งนะคะ ดูความเดิมๆของเขานะคะ สติกเกอร์นะคะ ยังมีครบนะคะ ไม่ได้ไม่ได้สูญหายไปนะคะคันนี้นะคะบอกเลยว่า อ่ะรถเดิมๆพร้อมใช้งานมากๆนะคะ เข้ามาด้านในนะคะ ก็จะมีในส่วนของเบาะก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ตกแต่งด้วยด้ายแดงนะคะ แบบนี้เลยนะคะ พนักพิงศีรษะเรียบร้อยนะคะ เบาะผ้านะคะเหมาะกับอากาศเมืองไทยของเรามากนะคะ เพราะว่าอากาศประเทศไทยเราร้อนนะคะนี่ค่ะ อ่ะ ในส่วนของเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้เกียร์อัตโนมัตินั่นเองนะคะแอร์แบบ manual เครื่องสงเครื่องเสียงนะคะ มีมาให้ครบนะคะคอนโซลด้านหน้าก็จะเป็น สีดำนะคะ แบบนี้เลยสะอาดสะอ้านนะนะคะ ดูแลความสะอาดได้ง่ายอะ เรามาดูในส่วนของเลขไมล์กันบ้างนะคะคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ไมล์หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ ไมล์แปดหมื่นนิดๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะอ่ะ นี่จ้ะใครที่อยากได้นะคะน้ำบอกไว้เลยว่า ไม่ควรพลาดนะคะกับเจ้านิสสันคันนี้นะคะ เป็นรถที่ภายในกว้างขวางนะคะนี่ค่ะ ด้านหน้าก็กว้างมากๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะ นี่จ้ะเปิดมานะคะ อ่ะตรงทางขึ้นก็ยังมีกันรอยให้ด้วยนะคะสำหรับด้านหลัง นี่จะเปิดเข้ามาในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังนะคะ กว้างขวางจริงๆนะคะ นี่ค่ะ ด้านด้านหลังก็สามารถวางของนะคะได้เลยนะคะ ด้านบนนะคะ แล้วก็ พนักพิงนะคะ ตรงกลางของอเมร่านะคะพอภูมิใจนำเสนอมากๆนะคะ เพราะเขาจะเป็นพนักพิงพนักเท้าแขนให้แบบนี้เลย วางแก้วน้ำวางเครื่องดื่มได้ด้วยนะคะ หรือถ้ามากัน สามถึงสี่ ท่านนะคะ ก็พับเก็บไว้นะคะ นั่งได้สะดวกสบายเลยทีเดียวค่ะ ด้านหลังกว้างจริงๆนะคะ นี่ค่ะบอกเลยนะคะ แล้วก็ ยังมีที่วางแก้วน้ำวางเครื่องดื่มตรงกลางอีกด้วยนะคะ ด้านบนก็จะมีไฟส่องสว่างนะคะ เรียกว่าครบครันมากๆนะคะ กับเจ้านิสสันอเมร่าคันนี้นะคะ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะคะ อ่ะปี สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า นะคะ เมื่อกี้น้ำไม่แน่ใจน้ำพูดปีผิดหรือเปล่านะคะสำหรับคันนี้นะคะ ย้ำรุ่นกันอีกทีหนึ่งนะคะ นิสสันอเมร่านะคะ หนึ่งจุดสอง อี SportTech นะคะ ปี สิบแปดจุดสิบเก้า นั่นเองนะคะ น้องน้ำขายในราคาเพียง สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ บอกเลยว่าผ่อนเบาๆสบายๆเลย คันนี้ผ่อนเพียง ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญนะคะ ยังสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ ผ่อนยาวได้ถึง แปดสิบสี่ งวดกันเลยทีเดียวนะคะ สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ กับน้ำได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า สาม สาม หก สาม เก้า นะคะ และอย่าลืมกดติดตามกด subscribe น้องน้ำไว้ด้วยนะคะ ช่อง YouTube ของน้องน้ำนะคะ ไว้ชมนะคะ ว่าคลิปต่อไปน้องน้ำจะเอารุ่นไหนนะคะ มานำเสนอให้ลูกค้าได้ดูได้ชมกันอีกนะคะสำหรับวันนี้น้ำต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ